พี่น้องครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับท่อนะครับเราหรือลำกล้องนะครับเพื่อนสมาชิกครับจะเป็นสูตรใหม่ เพิ่มความแม่นยำนะครับเพิ่มจริงครับสูตรนี้ความเป็นมามันเป็นแบบไหนมันความเป็นมามันเป็นยังไงครับใช้แล้วมันดีมันแม่นขนาดไหนนะครับและวิธีทำยังไงวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับผู้สมาชิกครับที่อยากจะรู้อยากจะทำตาม สูตรท่อเราแบบใหม่เพิ่มความแม่นยำไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas นะครับตามหมวกคลิปที่ผมเกริ่นไปนะครับก็เป็นคลิปตกค้างที่ผมเคยเกริ่นกับเพื่อนๆสมาชิกแล้วว่าจะเอา ท่อหรือเราสูตรใหม่นะครับเพิ่มความแม่นยำให้กับเพื่อนสมาชิกมาแบ่งปันนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะทำนะครับ คลิปนี้นะครับหรือว่าสูตรนี้นะครับผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับเพื่อนๆสมาชิกก็เอาไปทำได้นะครับผมเอามาแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกก็ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวนะครับเจอสูตรใหม่ๆก็มาแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกนะครับก็สูตรนี้ผมทดลองไปแล้วนะครับในตัวที่ผมเคย test ไปในตัวที่ผมทำตัวที่เป็น ไอตัว Impact M3 นะครับเพื่อนๆครับที่ผมทำไปครับผม test ตั้งแต่ลูก8มิลกับ12มิลตัวนั้นที่ผมไป test ตัวอิฐบล็อกนะครับแล้วก็ กลุ่มลูกนะครับทั้งลูก8มิลแล้วก็ลูก12มิลนะครับโดยที่ไม่ใช้กล้อง scope นะครับผมจะใช้ราง scope ในการเล็งนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนสมาชิกก็คงจะเห็นแล้วนะครับก็ตามรูปนะครับนี่ที่ผมมาฝากก็คือที่ผม test กับตัวอิฐบล็อกไปครับก็กลุ่มมันจะเป็นกระจุกเดียวกันนะครับส่วนที่เป็น ไอตัวที่เป็น8มิลกับ12มิลก็มันก็เป็นกระจุกเดียวกันเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมเอารูปมาฝากกับคลิปก่อนนะครับคลิปเก่าที่เป็นรูป12มิล ที่ยิงอิฐบล็อกไปนะครับก็มาฝากกับเพื่อนสมาชิกว่ากลุ่มลูกของมันครับมันจะเป็นกระจุกเดียวกันนะครับถือว่าโอเคถือว่าผ่านนะครับผมทดสอบมาแล้วนะครับสำหรับตัวที่เป็น ท่อระเบิดสูตรใหม่ท่อหรือเรานะครับสูตรใหม่เพิ่มความแม่นยำนะครับเพื่อนๆครับก็ คลิปนี้นะครับผมจะอ้างอิงก่อนนะครับผมจะอธิบายเพื่อนๆสมาชิกให้เข้าใจก่อนว่าทำไมสาเหตุยังไงถึงผมได้ทำสูตรนี้ขึ้นมานะครับมันเกิดจากความบังเอิญนะครับเพื่อนๆครับบังเอิญยังไงครับผมไปศึกษานะครับตัวเก็บเสียง silencer พวกนี้นะครับแล้วก็ปลายกระบอกปืนนะครับ ตัวที่เป็น ตัวลด ตัวปลอกลดแสงนะครับเพื่อนที่ครับของปืนจริงแล้วก็ตัว silencer ปืนจริงแล้วก็ตัว silencer ของตัวที่เป็นของ PCP นะครับเพื่อนที่ครับแล้วผมไปเจอตัวกราฟิกตัวหนึ่งนะครับผู้พิชิตครับ ผู้สมาชิกครับผมไปเจอตัวกราฟิกตัวหนึ่งที่เป็น 3D นะครับก็ มันจะให้เห็น การเคลื่อนตัวของแก๊สในปลายในลำนะครับในลำกล้องแล้วผ่านตัวที่เป็น silencer แล้วออกทางปลาย silencer นะครับนะแก๊สที่มันกระทำกับปลาย silencer นะครับนะมันจะแตกต่างกันและก็ปลายที่ออกจากตัวลดแสงครับนะ มันแรงที่มันกระทำจากออกจากปลายและลดแสงครับนะมันจะแตกต่างกันนะครับเพื่อนที่ครับก็ ที่ผมไปดูมานะครับแต่เพื่อนที่กับตามรูปนะครับก็มีตัวเลนเซอร์ silencer หลายๆอย่างผมไปเอะใจว่าทำไมมันเกินข้างหน้ามันไม่เป็นมุมตัดนะครับเพื่อนที่ครับมันจะเป็นกรวยหมดเลยตามรูปนะครับเพื่อนที่ครับก็มีหลายๆแบบนะครับทั้งตัวไรเฟิลนะครับจู่โจมแล้วก็ตัว หลายตัวนะครับเพื่อนที่ครับผมไปศึกษามาไปดูมาครับผมก็เอะใจนะครับว่าทำไมมันเป็นลักษณะนี้นะครับผมเลยลองมาทำดูนะครับเมื่อก่อนผมจะใช้ เป็นตัวกันสะบัดนะครับเพื่อนที่ครับหลายท่านคงจะเห็นครับผมจะใช้ท่อนิ้วนะครับมาสวมปลายนะครับเพื่อนที่ครับมาสวมปลายเพื่อไม่ให้มันสะบัดเวลา เรามันยาวเกินนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ไม่สวมให้มันแข็งแรงตรงปลายนะครับเวลาลูกพุ่งออกไปครับปลายมันจะสะบัดมันจะไม่แม่นยำนะครับเพื่อนที่ครับแล้วทีนี้ ก็มาสนใจนะครับ กับตัวที่เป็น silencer พวกนี้นะครับแต่ตัวนี้ผมไม่ได้ทำเป็น silencer นะครับเพื่อนๆครับไม่ได้ทำตัวเป็นตัวเก็บเสียงแต่เป็นตัวครอบกันสะบัดเหมือนเดิมแต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือด้านหน้าผมจะทำเป็น paper นะครับเพื่อนๆครับเป็น paper เหมือนตัว silencer แล้วก็ตัวเก็บเสียงของคุณจริงแล้วก็ PCP นะครับแล้วทีนี้ผมมาทดลองดูนะครับก็โอเคถือว่าผ่านกลุ่มมันดีครับเพื่อนๆสมาชิกว่า กล้องมันลำมันดีครับยังไงมันก็เข้าเป้าอยู่แล้วแต่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆครับผมทดสอบดูแล้วนะครับว่า ระหว่างที่เราไม่ทำ ปลายแบบนี้นะครับปลายลำแบบนี้ที่เป็น paper กับที่เราไม่สวมปลายนะครับความแม่นยำมันจะแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆครับผมทดสอบดูแล้วว่าวิธีการทำอย่างนี้ครอบและก็ทำปลายเป็น paper อย่างนี้ครับ เพื่อการสะบัดและก็เพิ่มความแม่นยำนะครับมันจะส่งผลให้ลูกกลุ่มลูกมันแม่นยำกว่า ผมไปดูมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ในแก๊สที่มันพุ่งหรือว่าลมที่มันพุ่งออกจากปลายบอกกระบอกนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าเราไปทำเป็น paper นะครับเพื่อนๆครับ แรงที่มันออกไปครับมันจะบานออกเลยนะครับมันจะบานออกจากปลายเลยนะครับมันจะบานออกนะครับมันจะไม่สะท้อน พุ่งตรงไปด้านหน้านะครับพอเราทำเป็นกรวยนะครับพอเราเป็นกรวยด้านหน้านะครับ แรงนะครับที่มันกลับออกไปครับมันจะพุ่งออกไปบานออกไปโดยตรงนะครับ มันกระจายไปเลยตรงนะครับโดยที่มันจะไม่บานออกนะครับเพื่อนๆครับเลยมันทำส่งผลให้ประคองลูกผลักลูกให้มันพุ่งไปได้ไกลนะครับเพราะว่ามันเป็นกรวยอยู่แล้วครับความบานมันจะเท่ากันหมดนะครับทำให้แรงส่งของลูกครับมันพุ่งได้แม่นยำกว่านะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสมาชิก อยากจะทำครับก็ทดลองดูก่อนได้นะครับว่ามันจริงเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าครับวิธีการทำเหมือนกันครับก็เราใช้ลำของเราเราเป็นสี่หุ่นแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆครับผมก็จะใช้ก็ต่อสี่หุ่นนะครับตัดประมาณเซนครึ่งหรือ2เซนครับ สองตัวนะครับสวมหัวท้ายนะครับหลังจากนั้นผมก็จะใช้ ท่อ1นิ้วครับตัดเราจะเอาความยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับตัดออกมาแล้วก็เราไปสวม ตรงข้อต่อนี้ครับเพื่อเราจะไปสวมกับ ตัวลำสี่หุ่นนะครับแต่มันจะหลวมในลักษณะนี้มันจะหลวมนะครับเพื่อนๆครับผมจะใช้เทปหนังไก่นะครับเทปหนังไก่มาพันนะครับ มาพันตรง ข้อต่อสี่หุ่นนะครับพันให้มันฟิตแน่นนะครับแล้วก็ สวมเข้าไปในท่อ1นิ้วเพื่อจะมาเป็นครอบลำด้านหน้านะครับก็มัน ก็ดีของมันก็คือเราก็ กันสะบัดปลายลำกล้องกันสะบัดแล้วนะครับพี่ครับแต่ว่าเราก็เพิ่มเสริมความแม่นยำให้กับลูกที่พุ่งออกไปหนึ่งทีนะครับพี่ครับก็มีทั้ง8มิลกับ12มิลตามรูปที่เพื่อนๆได้ดูนะครับผมที่ทำไว้นะครับก็มีตัว8มิลกับ12มิลที่ผมไปใส่กับตัว Impact M3 นะครับที่ test ไปนะครับก็เน้นย้ำอีกครั้งนึงครับที่ test ไปก็มี อิฐบล็อกนะครับแล้วก็มี เป้ามาตรฐานเป็นเป้ากระดาษครับทั้งลูก8มิลแล้วก็ลูก12มิลที่ผม test ไปคือผมจะไม่ใช้กล้อง scope นะครับผม test ด้วยศูนย์เปิดศูนย์เปิดจะ test ด้วยการเล็งด้วยราง scope นะครับมันจะยากกว่าที่เราไปเล็งด้วยลำกล้องนะครับพี่ครับแล้วทีนี้ขนาดว่ามันยากแล้วนะครับกลุ่มลูกมันยังเป็นกระจุกเดียวกันถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่านแต่ผมยังไม่เคยลองไปใช้กับ ใส่ scope ดูนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลานะครับแต่ผมคิดว่ามันคงจะผ่านเพราะว่า ขนาดว่าเราเล็งด้วยราง scope แล้วมันยังเป็นกระจุกเดียวกันขนาดนี้ถ้าเราไปใส่ scope ผมคิดว่ามันคงจะแม่นยำกว่าเยอะนะครับคุณพี่ครับก็คลิปนี้เพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจนะครับได้สองอย่างนะครับก็ได้ทั้ง การสะบัดปลายลำกล้องแล้วก็ทำเป็น paper นะครับเพิ่มความแม่นยำนะครับเพื่อนๆครับก็ผมไปศึกษามานะครับก็ศึกษามา หลายๆคลิปนะครับแต่ที่ผมไปดูของต่างประเทศมาแล้วก็เจอนะครับผมเลยเอะใจนะครับเลยไปดูของตัว silencer ของจริงแล้วก็ปลอกลดแสงของจริงครับว่าทำไมมันจะเป็น paper ด้านหน้านะครับเลยมันตรงกับที่ผมไปดูกราฟิกมานะครับพี่ครับเลยก็มาลองทดลองทำดูนะครับทีแรกผมนะครับผมไปทำผมทดลองกับ ที่ไม่ใส่ตัวครอบตัวนี้ก่อนนะครับพอทำทดลองตัวนี้เสร็จปุ๊บครับผมเลยมาครอบดูนะครับ มันก็ใช่ครับมันแม่นยำกว่านะครับแล้วกลุ่มมันก็จะดีกว่านะครับเพื่อนพี่ครับก็คลิปนี้นะครับก็เพื่อนสมาชิกอยากจะได้อยากจะทำก็ผมสงวนลิขสิทธิ์ครับก็เพื่อนสมาชิกลองไปทำดูนะครับว่าจริงเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าครับมันจะแม่นยำเพิ่มเสริมเพิ่มความแม่นยำจริงหรือเปล่าเพื่อนสมาชิกก็มาลองไปทำดูนะครับคลิปนี้มีประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับเพื่อนๆครับเจอกันคลิปหน้าครับมีสาระเหมือนเดิมแล้วก็มีรุ่นใหม่อีกเหมือนเดิมมาลงให้กับเพื่อนสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ